โอ้โห
ใจมากๆอะไร
ไม่เป็นไร แต่ล้างมือก่อน
พาฤทธิ์ไปดูไปดูตรงกระต่ายนี่
ทำไมอ่ะ
ฤทธิ์ฤทธิ์ไอ้นี่ดิ
ฮะ ฮะ
ไปให้เขาไปช่วยนี่นี่นี่
ได้
ทำไมอ่ะ
ล้างมือก่อน
ไปได้บันยกไปไว้ข้างหลังนู่น
กระต่ายเป็นไง
เอาไปแล้วเหรอ
อืม
ล้างมือกันนะ กระต่ายเป็นไง
มันยกกรงไปไว้ข้างหลังแล้ว
มายายยายลงกระต่ายให้
เหรอ
นี่มาลืนเนี่ย
ทำไรนะ
ยายกงกระต่าย
ย้ายไปไหน
ยายขึ้นทางบ้าน
อ๋อเรามีแล้วไง เรามียัง
เราไม่มีสิ
อ้าว
เรามีตัวเทียม
กรงเนี่ยแค่ทำไม
หมาไม่ต่อดิ
ว่าถ้าตกปลาได้ตั้งเยอะนะบ่อนี้รู้ป่ะ
ฮะ
ตกปลาได้ตั้งเยอะ
เด้อปลาหมอไง
อืม
แต่ว่าลงไปแป๊บเดียวดำเลยนะ เนี่ยดำเลยไม่ไม่ได้ลงเลยแค่ <laughs> เอามือลงแตง
มัน
ดำเลย
มันเกาะที่เครื่องไง
เออ เดี๋ยวพอดีได้เวลากี่โมงแล้วตอนนี้ ไปนี่ส่งเซนพักแล้วก็ ส่งเซน เอาดูก่อน กี่โมงแล้ววะ